สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ วันนี้ลูกค้านะครับ Ford Ranger นะครับ ได้เข้ามาอัปเกรดไฟหน้าเป็นตัว BI-VOX เก้าจุดหนึ่งเวชั่นนะครับ พร้อม ballast ยู พี เอส ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ วงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style นะครับ Daylight Audi Run Flat นะครับ เดี๋ยวเราดูแสงหน้าตัวรถกันเลยครับสตาร์ทรถครับ ครับ daylight เป็น step วิ่งตามนะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟติดพร้อมวงแหวนนะครับ ต่ำครับ สูงครับ ไฟครับ projector ทางเราเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ ไฟฉุกเฉินครับ ไฟเลี้ยวเป็น step วิ่งตามนะครับ ปิดไฟฉุกเฉินครับ เดี๋ยวเราดูแสงหน้าตัวรถกันเลยนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ แล้วดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกและในตัวรถไม่ต่างกันนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆเนียนๆได้ทางเพจ บี ที Premium Auto Xenon ทุกสาขา ขอบคุณครับ